สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะคะสำหรับไร่ภมรรัตน์ปรีชาของเรานะคะ วันนี้คุณแม่ ยูทูป ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูไร่เนาะมาดูไร่แล้วก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยนะคะ วันนี้เราปลูกต้นมะริดนะคะ เราเอาต้นไม้มาเยอะเลย แล้วก็ มาปลูกต้นไม้แจมๆต้นไม้ที่แบบตายไปแล้ว ต้นไม้ที่แบบปลูกแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เอามาปลูกเพิ่ม แล้วก็เอาอันใหม่มาปลูกเพิ่มด้วยนะคะ แบบนานมากแล้วที่เรา ไม่ได้แบบพาเพื่อนๆแบบมาดูเนาะ วันนี้เรามาเอาต้นมะลิดนะคะ ต้นมะลิดเป็นไม้ป่านะคะ มีผลมันกินได้ด้วยนะคะ แล้วมันเป็นไม้ป่าแล้วเนื้อจะสวยมาก มันจะแบบ
5 ปีถึงจะออกลูกค่ะ
อ๋อ5 ปีถึงจะออกลูกแล้วต้น 5 ปีนี้ต้นใหญ่ยัง
5 ปีถึงจะออกลูก ใหญ่ค่ะใหญ่
แล้วเราก็จะเอาแบบเหล็กไปปลูกนะคะ
เด็กๆเอาเด็กๆผ้าแบบนี้
โอ้ วันนี้เราเอาต้นมะลิดมาลงนะคะ ต้นมะลิด เราได้ต้นมะลิดมาประมาณ50 ต้นนะคะ เราก็จะเอามาลงที่สวนเรานะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราจะปลูกกำลังจะปลูกต้นมะลิดอยู่นะคะ ต้นมะลิดนะคะ วันนี้เราได้ต้นมะลิดมาประมาณ50ต้นมะลิดเนี่ยแพงเหมือนกันนะคะ ต้นเล็กขนาดเนี้ย ต้นละ100แล้วนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าต้นมะลิดอ่ะเป็นลูกมันจะกินได้นะคะ อันนี้เราได้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานะคะ แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยให้น้ำหมักมานะคะ เขาให้เอาน้ำหมักแบบลงใต้หลุมนะคะ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็สับหวางด้วยต้นเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำหมักลงไปก่อน รองหลุมก่อน เราก็ปลูกตามที่เขาบอกเลย มือปลูกต้นไม้นะคะกฎของเจ้มีไม่เยอะ เรามาดูต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ปลูกไว้ตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะคะ นี่ต้นคูณสองฝั่งทางของคุณแม่ ยูทูป โอ้ โตมากแล้ว เป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่ ยูทูป มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะดอกปีบ ค่ะ อันนี้คือสองฝั่งทางนะคะ ต้นประดู่แดงอะไรเนี้ยนะคะ เราจะเอาต้นไม้ใหญ่ไปลง แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เหลือปีนี้เราก็กะว่าจะปลูกข้าวนะคะ ตรงนี้ อันนี้เรามีต้นส้มโอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงซะ มีมะขามเทศด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นพยุงไหหลำนะคะ โตมากเลย โซนนี้เป็นพยุงไหหลำทั้งหมดเลย ต้นฉำฉานะคะ หรือเรียกอีกอันนึงว่าต้นก้ามปูนะคะ เนี่ย ได้16ต้นนะคะ โอ้ดูต้นสักของคุณแม่ ยูทูป สิคะเนี่ยตอนนั้นปลูกแบบว่าไม่ค่อยโดนฝนด้วยนะคะ สวยทุกต้นเลยขอบอก ตายแล้วอุ้ยตื่นเต้นอะ อันนี้เป็นช่วงโควิดรอบแรกที่เรามาปลูกไว้นะคะ เราจะปลูกถี่หน่อยอันนี้นะคะ ก็สวยสวยเริ่มแบบดอกเดือกแต่เนี้ยก็คือโซนนี้ก็คือมั่นใจแล้วว่าแบบ เขารอดแน่นอนนะคะ สองข้างทางของเราแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็ นี่เราก็จะเอาดินตรงนี้ไปนะคะ พอดีเราเพาะต้นไม้มาจากกรุงเทพด้วยเราก็จะเอาไปปลูกต้น กะเพราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้เนาะและยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามคอยติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รักต้นไม้นะคะสำหรับใครที่ กำลังที่จะแบบฝึกทำสวนทำไร่เนาะมีพื้นที่ว่างๆอยู่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดูคุณแม่ ยูทูป ได้นะคะไม่ได้แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรนะคะ แค่คิดอยากทำก็ทำสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ